สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหกล้อเมืองช้างครับ นี่ก็พามาชมดอกไม้ครับ ดอก ดอกอะไรนะ ดอกทองอุไร สวยครับสีเหลือง นี่ เอา นั่งทำอะไรเนี่ย
กินมะพร้าวกินเปล่า
กินมะพร้าว นี่เขาเรียกมะพร้าวอะไร
มะพร้าวน้ำหอม
ไหน มะพร้าวน้ำหอม หอมไหม หอมไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ เอากินแล้วทำไมไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ดิ
เอ้า ก็ผ่าสิเธอเนี่ยมีดอ่ะเอามา ก็ผ่าสิ ไหนกินคำโตๆให้ดูหน่อย คำโตๆเร็ว เร็ว
เดี๋ยวก่อน
โตๆอ้ามอร่อย อ่านี่ก็เพื่อนเขามาแล้วนะ เพื่อนเขา เอากิน กินให้หมดนะ นี่ นี่ก็คือเจ้าเบอร์ดี้นะ เบอร์ดี้ เบอร์ดี้ ให้แม่ไป ดูท่าเขานั่งกินนะ สุดยอดครับ ป้อนให้เบอร์ดี้ดิ
หนูไม่กิน
กินเถอะ กินตัวเองเถอะ
อ่า
บ้าเออป้อนมาแล้วเอาช้อนมากินตัวเอง
อร่อยมากดิ
เธอ พา
เออพาเหอะ
พาสิ เอา โอ้โอ้มือเด้อ นี่
อืม
ผู้หญิงแกร่งครับตีมาก
โอ้ย
อี
กินต่อ
กินโต ตกดินกินได้ ตกสายเกรียบ
เฮ้ยมันหมดแล้วว่ะ
เออ ดูเนื้อ
มะพร้าวบ้านนี้เป็นแบบนี้บอก ดูสิ
ดู
อย่างสวยเลย
ดูวิธีกินมะพร้าวแบบถูกต้องนะ
เขาว่าอะไรนะ
ว่าอะไร
อะไรกินนะกบกินเดือนกิน
ดอกไม้เหลืองสวยสง่างามนะ นี่ ทองอุไร ใช่ไหม
ใช่
ใช่ มีกี่ต้นเนี่ย
มีสามต้น
มีเด็กบ้า สามต้น เสร็จยัง กินมะพร้าวดูท่าเขา เฮ้ย
อิ่มแล้วอ่ะ
กินให้หมด
อืม
กินให้หมดนะ
อืมกราบเลยนะ
กินให้หมด อย่า ทำนิสัยแบบนี้ พาแล้วกินให้หมด เอาดูเขา
เขาอิ่มแล้วอ่ะ
เอา เอา เอาดูเขาทำ
ต่อไป
เอา ยิ้ม
ยิ้มแต่ไม่พูดนะคะ
ยิ้มแต่ไม่พูด ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ใครที่เข้ามาชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม ให้ช่องของเราเมืองช้างนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ